ทุกคน เต็มหลังรถเลยจ้า มาเร็วมา
เอาหัวใหญ่ เยเค อ้าวกล้วยยังอยู่นี่ โอเคลูกเดี๋ยวแค่นี้ก่อนพักแป๊บนึงก่อน
ว้าย
ทั้งนุ่นล่าง ทั้งนี้มักค่ะ กระมังละห้าสิบตัวจ้ะทุกคน เกลือ
เกลือประมาณเท่าไหร่คะเนี่ย
เกลือก็ประมาณ นี่ค่ะถุงเนี่ย ประมาณถุงครึ่งหรือถุงกว่าๆแบบ ถุงประมาณถุงครึ่ง
จ้ะ
ประมาณถุงครึ่ง แต่มันต้องถึงเกลือนะเพราะไม่ถึงเกลือไม่ได้เพราะ มันด้วยความที่มันเป็นปลาเดี๋ยว เดี๋ยวมันจะเน่า ให้เสด็จน้ำมากกว่านี้จังหน่อยนาง อันนี้ยังมีน้ำขังข้างล่าง น้ำขังข้างล่างเยอะ
ปลาตัวใหญ่เนื้อแน่นนะคะ
เหลือทั้งนั้นเลย พวกนี้จะ ไส้นี่จะประมาณ ห้าตัวโล ห้าตัวโลหกตัวโล คือแล้วเดี๋ยวเราก็จะซีลแล้วก็ทิ้งไว้สองวัน นี่ถึงจะใส่ข้าวคั่วด้วย เรียบร้อยจ้ะ โรยหน้านิดหน่อย ขับรถมาถึงก็จัดการกันเลยค่ะรู้สึกวินเวอร์เวอร์เหมือนกันนะเดินลอยลอย ลอย ลอย ลอย
อืม อยู่บนรถคุณแม่พูดว่าอะไรนะ กลับมาถึงแม่จะพักสักแป๊บ
น่าจะพักสักแป๊บกัน
แป๊บเดียวนะสองวิจริงๆ
<laughs>
<laughs> แป๊บเกิน
กลัวเน่าค่ะไม่ต้องใส่
ไม่ต้องห่วง
ต้องใส่ถุงเกลือ
สรุปห้าสิบตัวน่าจะสองถุงนะคะแม่
ฮะสองถุงเลยไหมเนาะ
ได้ได้
นะ
ได้แม่
แม่กลัวว่ามันจะไม่ถึงอ่ะ
หนูว่าสองถุงพอดี
สองถุงไปเลยจ้ะปะ
จ้ะ
เนาะ
จ้ะสองถุงพอดี
มันจะโหยไม่เด็ก
ไม่เป็นไร
คือความสมาร์ทดอท
จ้ะ
แม่เดี๋ยวแม่กลัวมันเข้มเกินไปอะ เพราะว่ามันเป็นปลาเค็มอะเนาะ
จ้ะ
ถึงดีกว่าไม่ถึง
จ้ะ
เน่าขึ้นมาแล้วตู่ตู้เลยล่ะมึงเนาะ แต่ว่า ไอ้เกลือนี่มันมองไม่ค่อยเห็นลูกเพราะว่ามันเม็ดมันเล็กไง
อ๋อ
มันไม่เหมือนเกลือเม็ดนะจริงมันเยอะนะลูก
อืม
ถ้าเผื่อว่าสองถุงนี่มันเท่ากับตก ตกเท่าไหร่มันกี่
มีห้าร้อยกรัมหนึ่งกิโลโอ้
โอ้กิโลนึงเลยดิ
โอเคโอเค
กิโลนึงเยอะไปนะ
จ้ะจ้ะจ้ะ โอเคเสร็จแล้วก็ซีนเนาะแม่เนาะ
โอเคเดี๋ยวซีนไว้แล้วก็ไปเก็บข้างใน
จ้ะ
โอเคจ้ะทุกคนเดี๋ยวจะยอยทำแล้วมา
นี่แหละจ้ะ
ไหลอยู่นะ
ประมาณนี้นะทุกคนจ้ะ